สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดูมาชม ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า โพธิ์มงคลนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาสวยไหมคะ นี่ค่ะ ถ้าใบเขาแก่ๆเข้มๆนะคะ ลายเขาจะเป็นเขียวแดงนะคะ สวยมากๆนะคะ อันนี้แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็จะหายากนิดนึงนะคะ ชื่อว่าโพธิ์มงคลหรือขันหมากราชานะคะ เป็นไม้โบราณที่หายาก อยู่ในตระกูลอโกนิมานะคะ และมีปัจจุบันนี้ก็มีคนเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ ก็คือเป็นการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นโพธิ์มหาลาภนะคะ เป็นไม้มงคลเสริมดวง เพิ่มโชคลาภเรียกทรัพย์เรียกเงินทอง การงานมั่นคงอะไรประเภทนี้นะคะ เป็นไม้ ที่ ดีมีมงคลนะคะ ก็สมกับชื่อที่ชื่อว่าโพธิ์มงคลนะคะ ใบเขาสวยบ้านไร่วังพยอมเห็นชอบมากๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆเขาก็ เขาเรียกว่ากระดูกใบนะคะ เป็นสีแดงนะคะ กล้องของบ้านไร่วังพยอมอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับต้นโพธิ์มงคลนะคะ ปลูกไว้ เพื่อเสริม สิริมงคลให้กับครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่คือต้น โพธิ์มงคลหรือว่าขันหมากราชานะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ไปขุดสมบัติคุณตาได้มาอย่างละเล็กอย่างละน้อย ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ก็เอามาใส่กระถาง ไว้ เพื่อการขยายพันธุ์เพราะตอนนี้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่อีกหน่อหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้ แยกขยายพันธุ์ อันนี้ก็แตกขึ้นมาสองหน่อนะคะ ก็ยังเล็กอยู่นะคะ ยังตะมุตะมิแต่ก็น่ารักนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ พาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้มงคลโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า โพธิ์มงคลหรือขันหมากราชา แต่ปัจจุบันนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้า ที่มีอยู่นะคะ ก็จะ ให้ชื่อว่าโพธิ์มหาลาภนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ